ดู
Por Marisa.
เอาเลย มาเลย
Hola, Mexico.
มะลิ
ไม่
เคลียร์เลยต้องเคลียร์ เคลียร์กันด่วนเลยได้ยินเยอะมากได้ยินหมดเลย
โอ้
เอ้ยไม่เป็นไรลูกโอเค
Everything.
ฮัลโหลอ่ะมะลิเริ่มเลยนะ
ค่ะ
เริ่มเลย
นี่ต้องพูดอะไร
เกิดอะไรขึ้นบ้างเอาเท่าที่เล่าได้
เท่าที่เล่าเหรอคนเขาหัวเราะกันเยอะ
อืม เรากันเยอะ
เขาบอกว่ามะลิเป็นคนมะลิพูดได้เหรอ
พูดได้สิน่ารัก
โอเค คนบอกว่ามะลิเป็นคนน่ารักมากเลย
พูดได้
แต่ว่ามะลิลืมให้โชว์เขามะลิแบบแบบปึ้งได้ด้วย
อ่า
แบบสู้มะลิมะลิก็สู้กลับได้ แต่ว่าเขาก็น่าจะรู้เพราะว่าตอนที่มะลิออกไปมะลิก็พูด แล้วเขาถามอะไรมะลิอีก เขาก็ อยู่ได้ยินใช่ไหม
ได้ยิน แล้วก็มีอันหนึ่งมีอันหนึ่งที่เขาบอกว่า ไม่อยากได้ลองไม่คิดว่าจะได้ลองหนึ่งแล้วบนภูเขาอะไรเกิดอะไรขึ้นไม่อยากได้ลองหนึ่งที่บนภูเขาคืออะไร
อ๋อ เขาถามมะลิว่าเคยไปประกวด Miss Universe Switzerland ใช่ไหมคะ แล้วมะลิก็บอกใช่ค่ะ เคยไปประกวด แล้วเขาถามว่าทำอะไรบ้างมะลิก็บอกว่าไปเดินภูเขา ไปถ่ายรูปกับหมีน้อย
อ๋อ ถ่ายรูปมีน้อย
แต่ไม่ได้เรียนไม่ได้สอนเดินกับไม่ได้สอนสอนพูดก็เลยแบบ
อ๋อ
เดินแบบนี้เดินแบบแปลก
ก็เลยเดินแปลกๆในช่วงแรกๆและมีคนบอกว่าหนูมีการปลดล็อกเกิดขึ้นคืออะไรไม่เข้าใจปลดล็อกจนแบบกลายเป็น
ใช่ ใช่ค่ะช่วงแรก
best version มากๆเลยช่วงนี้
เพราะว่าตั้งแต่มะลิไปกระโดดหอนะคะมะลิก็เล่าให้เขาฟังว่ามะลิที่แรกไม่ได้อยากกระโดดนะคะ แล้วเหมือนสติบอกหนูถ้าไม่กระโดดไม่ได้มงเลยนะ
เออ จริงเหรอ
ใช่มะลิก็เลยแบบอ่ะ
คือมันคือแบบมันคือการตัดสินใจที่แบบวินาทีเลยว่า
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่กระโดดเท่ากับจบแล้ว
ใช่ค่ะ
หนูก็เลยกระโดดเลย
นี่ก็เลยอุ๊ยหรอ โอเคก็ได้ <laughs> แล้วมะลิก็กระโดดค่ะ
และร้องไห้ทำไม
อ๋อเขาถามว่า
พูดได้ร้องไห้ทำไม
<laughs> จะร้องอีกแล้วเขาถามว่า ฮะโอเคช่างโอเคเขาถามว่าแม่กับพ่อมาดูไหม นี่ก็เลยร้องไห้นิดนึง
แล้วแม่แม่กับพ่อมาไหม
ไม่มา
เพราะอะไรลูก มันนี่
ใช่อุ้ยอย่าถาม
นั่งก่อนนั่งก่อน
เพราะว่ามันก็มะลิไม่อยากร้องไห้มะลิไม่ได้ร้องไห้เรื่องมะลินะมะลิแค่ร้องไห้คิดถึงพ่อแม่อยู่
ตอนนี้แม่พ่ออยู่ไหน แล้วแม่กับพ่อตอนนี้อยู่ไหนลูก
อยู่ที่สวิตค่ะ
สวิตเซอร์แลนด์
ใช่ มันก็แม่ก็เพิ่งมาแม่ก็มารับมงนะ ที่หนูไปโคราชแม่ก็มาโคราชน่ารักที่สุดในโลก
จำได้ได้เจอกัน
แต่ มะลิไม่เครียดเพราะว่ามะลิบอกว่าให้เขาดู ถ้าที่ YouTube มะลิมีความสุขและมากเลยที่แม่เลี้ยงหนูมาดีขนาดนี้ แล้วหนูมีความขอบคุณเพื่อ Miss Universe Thailand ที่ทำให้มะลิแบบ ที่ทำให้มะลิฟื้นที่ทำให้มะลิเห็น ค่าของตัวเอง
หนูเคยไม่เห็นค่าตัวเอง เพราะอะไรหนูถึงไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง
ไม่มะลิ มะลิทุกคนทำกับมะลิอะไรตลอดได้มะลิยอมทุกอย่าง แต่ตั้งแต่มะลิมาประกวดที่เมืองไทยนะคะ แล้วมี challenge เยอะขนาดนี้มันทำให้เห็นค่าตัวเองว่าเราก็สำคัญ ถ้าใครสู้เราเราก็สู้กลับได้ เพราะว่าคนอื่นเขาไม่มี เอ่อเขาเขามาเล่นกับเราไม่ได้ เราก็เป็นคนเหมือนเขาเราก็ต้องสู้กับเขานี่ก็ให้คนอื่นทำกับมะลิ
ถูกต้อง
ทุกอย่างที่เขาอยากทำแต่ตอนนี้มะลิ ตื่นแล้วมะลิต้องช่วยตัวเอง ดูแลตัวเอง รักตัวเอง
อยากบอกอะไรพ่อแม่บ้างตอนนี้
อ๋ออยากบอกว่ารักแม่ที่สุดในโลกนะคะ แล้วขอบคุณที่เป็นแม่ที่ดีขนาดนี้ที่ทำให้มะลิ เก่ง ที่ทำให้มะลิเป็นเด็กดี ที่ทำให้มะลิพูดได้หลายภาษา แล้วคิดถึงพ่อแม่นะคะ แต่ว่ามะลิมะลิไม่เครียดนะที่พ่อแม่มาไม่ได้
ครอบครัวสำครอบ อืม
มันแค่แบบที่เขาถามมะลิไม่คิดว่าเขาจะถามแบบนี้มะลิก็เลยร้องไห้ แต่มะลิไม่เครียดหรอกเพราะว่ามะลิก็เข้าใจบางครั้งเราก็ทำงานเราก็มีนู่นมีนั่นเราก็ไม่มีตังค์ตลอดเนาะเราก็ต้องเก็บตังค์มาเมืองไทยที่สวิตทุกคนคิดว่าเราอยู่สวิตเรารวย แต่มันก็ไม่ใช่เราก็หาเงินเก็บตังค์ทำงาน ใช่เราก็ต้องดูแลตัวเองเนาะ
แล้วรู้สึก ถ้าวันนั้นเป็นวันที่เราประสบความสำเร็จ
ค่ะ
แล้วเรา คนแรกที่เราอยากจะบอกคือใคร
อะไรรับสำเร็จ
สมมติถ้าเราสำเร็จเรา success you success when you success
อ๋อ success ก็ my family ค่ะ
first family
ใช่ค่ะ family ตลอด
มารีดูเป็นคนที่ว่าเมื่อพูดถึงครอบครัวหนูจะมี
อืม
emotion เยอะมาก
ใช่
พูดถึงครอบครัว เพราะว่าพี่ว่า relationship ของหนูกับครอบครัว น่าจะมีอะไรที่แบบเกี่ยวข้องหรือหรือผ่านอะไรมาเยอะมากแน่เลย
มะลิบอกว่ามะลิไม่ใช่เป็นคน perfect แล้วครอบครัวมะลิก็ไม่ perfect แต่ว่า ถ้ามีอะไรจริงๆเราช่วยกันตลอดเราไม่ต้องคิดมาก แล้วก็มีเรื่องของเราบ้างเราไม่ใช่ perfect หรอกเราก็ทะเลาะกันนู่นนั่นนี่กันแต่ว่าถ้ามีอะไรเรารู้ตลอดว่าเราช่วยกัน
อืม อืม
ใช่
อยากบอกอะไรตัวเองบ้าง
อยากบอกตัวเองว่า
จนถึงวันนี้เดินทางมาตั้งแต่สวิสพิสูจน์ตนเองมาเยอะ โดนดูถูกบ้าง โดนตัดสินบ้าง
ใช่
อยู่ดีมีคนด่าบ้าง มีคนชมบ้าง มีแฟนคลับติดตามบ้าง มีบางคนบอกว่าผิดหวังบ้าง บางคนบอกโอ้น่ารักบ้าง บางคนบอกไม่ คือหลากหลายมากกับช่วงเวลาที่ผ่านมา ตั้งแต่หนูได้มาอยู่ณตรงเนี้ย มันผ่านมาตั้งแต่หนูวันเป็นรองหนึ่งที่สวิสถูกไหมลูก เดินทางข้ามโลกมาเพื่อประกวดมิสไทยแลนด์ และเป็นตัวแทนนครราชสีมา
ใช่
มาเจอทีม
นาคอนว่า
มาเจอ new ครอบครัว มาเจอพ่อกับแม่ มาวันแต่งตั้งอะไรก็ตาม
อืม
หลากหลายความรู้สึกจนมาเป็นวันนี้อยากบอกอะไรตัวเอง
อยากบอกตัวเองว่าอย่าไปกดดันตัวเองให้ตัวเอง ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุดบางครั้งเราดีไม่พอแต่มันไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าเขาเต้นได้เขาเต้นได้แต่ถ้าเขามาสู้มะลิเรื่องอื่นเขาก็ไม่สู้เขาก็สู้มะลิไม่ได้
ต้อง
ทุกคนมีสิ่งที่ดีของเราแล้วคนอื่นสู้เราไม่ได้สิ่งนี้ แล้วเราก็ไม่ต้องคิดอุ้ยทำไมฉันไม่ได้เหมือนเขาไม่ไม่เป็นไรเขาก็อย่างอื่นเขาก็ทำไม่ได้เหมือนเรา มันเราไม่ต้องคิดมาก
คนเรามีดีแตกต่างกันออกไป
ใช่มีดีแตกต่างกันไม่ต้องไป compare คนนั้นทำนู่นนี่มะลิทำนู่นนี่ไม่ได้ไม่เป็นไรเขาก็ทำสิ่งที่มะลิทำดีเขาก็ทำไม่ได้มั้ง
อืม ถูกต้อง
ใช่
ถูกต้องอย่าไปตัดสินว่า
อืม
ทำได้หรือไม่ได้เพียงเพราะคนอีกคนหนึ่งกำลังทำอยู่เพราะฉะนั้นนะมีความสุขกับตัวเองโฟกัสตัวเอง
ใช่ ใช่ เรา ใช่ค่ะเราไม่ใช่เป็นเขาเขาไม่ใช่เป็นเรา เราทำให้ดีที่สุดก็พอแล้ว
อยากบอกอะไรกับ New Family ที่เป็นด้อมมะลิแล้วก็เป็นครอบครัว
อยากบอกว่ามะลิรักที่สุดจริงๆมะลิไม่คิดว่าจะมีคนมาติดตามมะลิขนาดนี้เพราะว่าที่ชีวิตมะลิก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะมะลิก็ทำงานไปทำงานทุกวันกลับบ้านไปทำงานไม่มีอะไรหรอกก็มีครอบครัวแต่ที่มะลิมานี่มีคนรักมะลิเยอะมากแล้ว support มะลิเยอะมากแล้วมะลิมีแบบ ความสุขอ่ะมา support มะลิทำไม <laughs> แล้วมะลิก็คิด เขาเห็นสิ่งที่เราเราก็ต้องเห็นสิ่งที่ตัวเองเยอะกว่าเดิม
ถูกต้อง
ใช่
เมื่อเขาเลือกจะ support เรานั่นเขาเห็นค่าเรา
ใช่ ใช่
เราต้องเห็นค่าตัวเอง
ใช่ค่ะถ้าแค่คนหนึ่ง
ในสิ่งตัวเองทำอยู่
support เราก็พอแล้ว
ถูกต้องแต่นี้มันเยอะไงลูกมันเป็นด้อมหลายๆคนสิบคนร้อยคนเพิ่มขึ้นทุกวัน
ใช่ ใช่ค่ะ อืม
ทีมหนูเอง
ใช่ค่ะ แล้ว
สุดท้ายแล้วถ้าวันนั้นสมมุติเกิดเหตุการณ์ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วคุณแม่สามารถมาได้ล่ะ
อืมหนูคิดว่า
ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่
มันไม่ได้หรอกแต่ว่าไม่เป็นไร
มันไม่ให้หรอกเหรอ
<laughs> ไม่ได้หรอกอย่าไปถามเลยเพราะว่า แม่ก็ติดงานติดนู่นนี่นั่นแต่หนูมีความสุขหนูบอกว่าแม่โอเคถ้าหนูได้มงจริงหนูจะซื้อตั๋วให้แม่มาเลยนะ <laughs> แต่ว่าก็รอก่อนถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องรอ
อ่ะสมมติสมมติสมมติพี่อุ๊บเป็นแม่พี่อุ๊บเป็นแม่อยากบอกอะไรเป็นแม่นึกให้ออกเลยนะถึงจะไม่สวยเท่าแต่นึกให้ออกเป็นแม่
แม่เป็นไรอีกแล้ว
<laughs> แม่เป็นอะไรก่อนอืม
ก็อยากบอกว่ารักที่สุดในโลกนะคะคุณแม่บางครั้งเราก็ถ้าเราอยู่ด้วยกันเยอะก็เราก็จะแบบนิ่งๆๆกันแต่ถ้าเราไม่อยู่ด้วยกันโอ้โหคิดถึงคิดถึง
ตีกันเป็นเรื่องปกติเออ คิดถึง
<laughs> ก็รักแล้วมีความขอบคุณที่สุดที่หนูเป็นคนนี้เพราะว่าแม่นี่แหละ
ว้า
เพราะว่าแม่กับคนกับคนรอบข้างมะลิ
ว โอเค
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตสิ่งที่ไม่ดีนะ มันก็ทำให้เราดีขึ้นอ่ะ
ถูกต้อง
ใช่
อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องเมื่อวานมันจะสอนให้เรามีวันนี้เข้าใจไหม
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วเมื่อกี้คำถามหนึ่งไม่ต้องบอกว่าใครนะทำไมถึงเลือกไม่ได้ ใครที่จะนอกถ้าไม่ใช่ตัวเองจะให้ใครบอกทำไมเลือกไม่ได้
ก็มะลิคิดว่าทุกคนที่มาประกวดตรงนี้ เขาเอาหัวใจมาประกวด เขาอยากได้มง ทุกคนที่อยู่นี่ทุกสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบคน
สี่สิบสี่สิบ
ทุก สี่สิบ คน
เออ
อยากได้มงจริง เขาสู้เขาเหนื่อยกันทุกคน แต่ว่าเรา enjoy มันไม่ใช่เหนื่อยแบบ
อืม
เฮ้ยไม่อยากทำอ่ะมันเหนื่อยแบบ เพราะว่าเราสู้เรา fight กับมัน เราอยากได้มงมะลิก็เลยเลือกไม่ได้ เพราะว่ามะลิรู้ทุกคนอยากได้ ทุกคนทำดีที่สุดของเราทำแล้ว แล้วทุกคนโดนด่าโดนชมทุกวันมะลิก็เห็นเพื่อนมะลิก็คิดว่า ทุกคนน่ารัก ทุกคนอยากสู้ แต่ถ้าคนที่ไม่ตั้งใจคนที่ไม่อยากได้ มันก็ unfair สำหรับคนอื่นที่สู้
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ
และนี่คือความคิดของเธอค่ะมะลิค่ะ เอ็ม ยูที
Thank you
นคร ราชสีมา thank you
ขอโทษนะคะที่มะลิร้องไห้มะลิไม่อยาก แต่ถ้าเรื่องครอบครัวมะลิเป็นอะไรก็ไม่รู้ร้องไห้ตลอด
sensitive เข้าใจเข้าใจทุกคนมักแบบ
ใช่
รู้สึกกับครอบครัวเสมอนี้
รักนะคะ